เรากำลังจะพาไปดูบ้านเช่านะครับ ที่เดือนละ หกพัน บาทนะฮะ อยู่ในซอยนี้ครับ ชุมชนในชากนะครับ หมู่บ้านจิตอารี มาจากตลาดหัวสนามบินประมาณสัก หนึ่ง กิโลนะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ คุณดูป้ายเลย เลี้ยวเข้าซอยมาประมาณสัก ร้อยเมตรนะครับ ขวามือรั้วสีน้ำตาลนี่ฮะ ขวามือนี้เราถึงแล้วนะครับ ร้อยเมตรเท่านั้นฮะ ถนนกว้างนะครับ นี่ฮะ รั้วนี้ บ้านหลังนี้ครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับหกแปด เนี่ยนะครับ หลังนี้ที่เราจะพาคุณไปดูนะครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง พื้นที่จอดรถก็ หนึ่ง รถยนต์ครับ สอง รถมอเตอร์ไซค์ และที่ชอบนะฮะ คือไม่รู้ว่าคุณจะชอบเหมือนผมไหม แต่ว่าผมชอบ พื้นที่ข้างบ้านฮะ นี่ฮะ พอเลยนะ ใครจะเลี้ยงปลาปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ข้างบ้านมี มีพื้นที่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน เข้ามาข้างในครับ ห้องโถงด้านล่างนะครับ มีขนาดเท่ากับ สาม ห้องนะครับ ต้องบอกว่าด้านล่างเนี่ยกว้างทีเดียวฮะ เท่ากับ สาม ห้องต่อกันนะครับ นี่คือห้องโถงด้านล่าง ถ้าซอยเป็นห้องก็ได้ สาม ห้องละฮะ แล้วก็ด้านหลังนู้นที่เราเห็นห้องครัวครับ เราไปดูกัน เกือบลืมแจ้งนะครับ โซฟาซ้ายมือที่คุณเห็นนี้ไม่ได้อยู่ในบ้านนะครับ เป็นของผู้เช่ารายเก่าเดี๋ยวยกออกไปนะครับ นี่นะฮะ ห้องครัว ก็มีเหล็กดัดมุ้งลวดทุกส่วนนะครับ ทุกส่วนของบ้านไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างตรงไหนก็แล้วแต่มีเหล็กดัดมุ้งลวดทั้งหมดนะครับ นี่ห้องน้ำชั้นล่างนะครับ ก็มีเหมือนชั้นบนเหมือนกันนะฮะ มีอ่างล้างหน้า มีฝักบัว มีโถชักโครกนะครับ ชั้นล่างชั้นบนห้องน้ำมีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าชั้นล่างจะมีขนาดที่เล็กกว่านิดนึง อันนี้เป็นประตูครัวด้านนอกที่จะไปหลังบ้านนะครับ จะล้างจาน ซักเสื้อผ้าหลังบ้านก็ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มันก็ไปทะลุกับข้างบ้านเมื่อกี้นี้นะฮะ เห็นไหมที่เราเข้ามาหน้าบ้านแล้วเราเห็นพื้นที่ข้างบ้าน มันก็ไปทะลุกันช่องนี้ เนี่ยนะครับ ใครชอบปลูกผักกินเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันนะฮะ ชั้นบนนี่ครับ นี่ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นโซนด้านล่าง ห้องโถงด้านล่างนะครับ ชั้นบนครับ สามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ด่านฟ้าใช่ไหม ก็อยู่ชั้นนี้ครับ ขึ้นมาที่ชั้นสอง อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่ ห้องนอนเล็ก แล้วก็ห้องนอนกลาง แล้วก็ห้องน้ำนะครับ ไล่ไป เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนใหญ่กัน ห้องนอนใหญ่นี่เลย ปูกระเบื้องแล้วก็ทาสีใหม่นะครับ นะฮะมุ้งลวดเหล็กดัดทุกห้องทุกชั้นทุกส่วนนะครับ ห้องใหญ่ก็ใหญ่จริงนะฮะ ห้องใหญ่ใหญ่จริงห้องเล็กเล็กจริงฮะ แต่ว่าถ้าคุณอยากมาดูด้วยด้วยตาตัวเองก็มาดูได้นะครับอ่ะอันนี้ ก็คือที่เราบอกว่าดาดฟ้านะครับในโซนของห้องใหญ่จะทะลุดาดฟ้าได้ นี่ฮะ แล้วก็ วิวหรือเปล่า <laughs> เนี่ยฮะนู่นครับถนนซ้ายมือนู่นถนนเห็นไหมถนนใหญ่ถนนหน้าเครือนะ ใกล้ๆกันเนี่ยเลี้ยวเข้ามานิดนึงก็ถึงแล้วนะฮะถนนในในนี้ก็กว้างนะครับแล้วก็มันก็ไปทะลุซอยในชากสิบเจ็ดในชากยี่สิบสี่ออกไปนู่นออกไปซอยหลังดับเพลิงได้นะครับ บ้านอื่นๆไม่มีดาดฟ้านะฮะเห็นไหมเป็นหลังคาโรงรถธรรมดาไม่มีดาดฟ้าอันนี้มีนะครับก็จะปลูกต้นไม้จะตากผ้าหรือว่าจะมานั่งดื่มชิลๆกันอันนี้ก็ก็ก็แล้วแต่สะดวกนะฮะห้องใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อๆไปนะครับ เดือนละ หกพัน นะครับเดือนละ หกพัน นะบ้านหลังนี้ อันนี้ห้องเล็กนะครับ ห้องเล็ก ก็ ก็เหมาะสำหรับเด็กนะผมว่านะครับ ก็เล็กสุดในบ้านนี้ก็ก็ห้องเล็กเนี่ยฮะ อืมนะครับเหมาะที่จะเป็นห้องเก็บของหรือไม่ก็ห้องลูกอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูห้องห้องกลาง เราไปดูห้องกลางห้องกลางก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงใครมีสองครอบครัวอยู่กันสองครอบครัวนี้ห้องห้องกลางนี่ก็แยกอีกครอบครัวหนึ่งผัวเมียลูกได้เลยพ่อแม่ลูกอีกครอบครัวหนึ่งห้องกลางนี่ก็อยู่ได้นะครับแล้วก็มันมีระเบียงเหมือนกันแต่ว่าเล็กกว่านะมันมีระเบียงข้างนอกนี่ฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกัน มีระเบียงข้างนอกเหมือนห้องใหญ่ แต่มีหลังคานะ อันเนี้ยระเบียงนี้มีหลังคานะครับ นี่ เห็นไหม มีระเบียงข้างนอกเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นสองครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งก็ ตากผ้าตรงนี้อะไรตรงนี้คือมันมันก็แยกสัดส่วนกันได้นะครับห้องใหญ่ก็มีดาดฟ้าห้องกลางก็มีระเบียงนะครับ มีหลังคานะอันเนี้ยอันนี้มีหลังคานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำกันก็ก็ แต่กว้างแค่นั้นแหละฮะ <laughs> ก็ปกติห้องน้ำทั่วไปนะฮะปูกระเบื้องทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างๆนะครับ มีทุกอย่างครบนะครับอ่างล้างหน้ากระจกนะครับชักโครกฝักบัวอะไรก็มีครบแต่มันกว้างนะฮะกว้าง กว้างกว้างกว่าห้องนอนเล็กอีกมั้งผมว่านะ <laughs> สะดวกสบายดีนะฮะ เนี่ยนะครับก็เป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับมีห้องน้ำชั้นบนกับห้องน้ำชั้นล่างนะแล้วก็หนึ่งห้องครัวมีพื้นที่ข้างบ้านแล้วก็มีชั้นโถงเอ่อห้องโถงข้างล่างกว้างเท่ากับสามห้องเลยฮะถ้าคุณสนใจเช่านะครับเช่าอย่างเดียวนะไม่ขายนะเช่านะครับศูนย์ แปด เจ็ด หก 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 หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปดครับ